สานรอยรัก ตอนจบ หลังจากที่ทำงานที่ไร่แสงอรุณครบหนึ่งปี คณสนันก็ออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตามที่ตั้งใจเอาไว้ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการเริ่มต้น กว่าที่เธอจะฝ่าฟันผ่านไปได้ ก็เกือบถอดใจไปเหมือนกัน หญิงสาวยังจำได้ไม่เคยลืมว่า ได้อีเมลตอบรับเข้าทำงาน วันเดียวกับที่ครบกำหนดพอดี ทางบริษัทที่ตอบรับสนใจผลงานของเธอ และยื่นข้อเสนอให้ทดลองงานที่สาขาในประเทศก่อน หากผ่านการประเมิน เธอมีสิทธิ์ที่จะได้ไปประจำอยู่กับสาขาใหญ่ ซึ่งอยู่ประเทศญี่ปุ่น เดิมที บริษัทนี้เป็นเหมือนเว็บไซต์ชื่อดังทั่วไป และในปัจจุบันได้เปิดตัวเป็นแอปใหม่สำหรับคนที่รักการอ่าน จะว่าไปก็คล้ายคลึงกับสำนักพิมพ์ในอดีต เพียงแต่แค่เปลี่ยนรูปแบบให้เข้ากับยุคปัจจุบันที่ขยายไปสู่อีกแพลตฟอร์ม ตอนนั้นคณะสนันทั้งตื่นเต้น ทั้งดีใจจนนอนไม่หลับ ซึ่งเธอลืมนึกถึงปัญหาที่จะตามมาก็คือ นอกจากการทดลองงานเป็นระยะเวลาห้าเดือนแล้ว เธอยังต้องแบ่งเวลาเรียนรู้ภาษาที่สามเพิ่มเติมอีกด้วย แม้งานที่ทำจะตรงกับสิ่งที่ตัวเองรักและก็ชื่นชอบ แต่ในบางครั้งก็เกิดความกดดัน พาให้เจอกับสภาวะหมดไฟ แต่กระนั้น เธอก็ยังได้กำลังใจจากคนที่เอ่ยปากบอกว่า จะคอย support กันเต็มที่ ซึ่งทุกอาทิตย์ ภคภัทรจะมากรุงเทพ เพื่อมาเจอกับเธอและแวะเข้าไปตรวจงานที่ตลาด ส่วนวันธรรมดาก็จะประจำอยู่ที่ไร่แสงอรุณ แน่นอนว่าความตั้งใจของเธอ ส่งผลให้การทดลองงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในวันที่เธอต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างบ้านต่างถิ่น ใครจะไปคิดว่าเพื่อนร่วมเดินทางนั้นจะกลายเป็นภคภัทรพี่ไปส่ง ส่งถึงญี่ปุ่นเลยเหรอคะ สิ่งที่ภคภัทรเคยพูดเอาไว้ เขาทำมันได้อย่างที่พูดจริงๆ ตอนแรกคณะสนั่นคิดว่าแค่ตามไปส่งที่สนามบินเท่านั้น กลับกลายเป็นว่าชายหนุ่มอยู่กับเธอถึงสามวัน จากนั้นก็ค่อยบินกลับ พี่ก็ต้องมาดูก่อนสิ ว่าที่พักของเราน่ะปลอดภัยหรือเปล่า อีกอย่าง ญี่ปุ่นก็แค่นี้เอง พี่จะมาหาทุกเดือน คณสนันทำงานที่นี่ได้ประมาณหนึ่งปีครึ่งก็ตัดสินใจลาออก ยอมรับว่ามันเปิดโลกของเธอพอสมควร แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรับมือกับปัญหาในการทำงาน การสื่อสารคือสาเหตุหลัก รวมไปถึงความกดดันในหลายๆด้านที่ทำให้เธอตัดสินใจถอนตัวออกมา หากถามว่าเสียใจหรือเปล่ากับเส้นทางที่ตัวเองเลือก คณสนันตอบได้เต็มปากเลยว่าไม่เคยนึกเสียดายเวลาแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ปัจจุบันเธอเลือกทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักเหมือนเดิม แต่เป็นฟรีแลนซ์ไม่จำเป็นต้องทำงานที่ออฟฟิศ เพราะงั้นก็เลยได้กลับไปอยู่กับภัคภัทรที่ไร่แสงอรุณเช่นเคย ซึ่งชายหนุ่มต่อเติมบ้านเพิ่มเติมในช่วงที่เธอทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่น ตอนนี้พื้นที่ที่เคยเป็นบ้านพักของเธอในตอนแรก ถูกต่อเติมจับรวมกับบ้านพักหลักจนกลายเป็นหลังใหญ่ ซึ่งคนคุมงานนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากแทนไทย พอพูดถึงแทนไทยแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าตอนนี้ชายหนุ่มกำลังคบหาอยู่กับน้องสาวสุดที่รักของเธอ จากที่คุยกันทางไลน์เหมือนว่ากุลยาจะทำงานที่กรุงเทพ ทำได้ครึ่งปีก็ตัดสินใจกลับไปอยู่ที่บ้านกับบิดา เพราะว่าท่านล้มป่วยภัคภัทรเห็นแบบนั้นจึงดึงน้องมาทำงานด้วยเหมือนเดิมแล้วก็คอยจัดการค่ารักษารวมไปถึงค่ายาทุกอย่าง ที่สำคัญตอนนี้กุลยากลายเป็นผู้จัดการฝั่งรีสอร์ทไปแล้ว ในส่วนของคนอื่นๆมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมาย ตอนนี้โชคชัยกับราตรีแต่งงานกันแล้วโดยที่มีภัคภัทรเป็นเจ้าภาพส่วนเธอนั้นไปร่วมงานไม่ได้จึงฝากให้คนรักจัดหาของขวัญไปให้ทั้งคู่ ส่วนทางด้านเขมิกากับคุณบอสก็เหมือนจะไปได้ด้วยดี ตอนนี้ความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไป ที่ดีกว่านั้นก็คือแฟนคลับส่วนใหญ่ของชายหนุ่มยังคงให้การสนับสนุนทางผลงานต่อไป คณะสนันมองว่า อาจเป็นเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป โลกเปิดกว้างขึ้นและเข้าใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมากขึ้น แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีบางกลุ่มที่ถอนตัวออกไป ตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่ห้องอาหารฝั่งรีสอร์ท ใช้สถานที่นี้ก็เพราะว่าสะดวกต่อการหาจัดอาหารจัดเลี้ยง วันนี้เป็นวันเกิดของภวัต ซึ่งปกติแล้วเจ้าของวันเกิดไม่ได้สนใจจะจัดงานทำนองนี้หรอก แต่ปีนี้พิเศษขึ้นมาหน่อย เพราะว่าภวัตตั้งใจพาสาวมาเปิดตัว แต่ทว่าดูเหมือนจะมีใครบางคนที่ไม่อินกับงานวันเกิดของน้องชายตัวเองเท่าไหร่ กลับกันเถอะ คนข้างกายพูดชิดริมหู น้ำเสียงนั้นแฝงไปด้วยการอ้อนอยู่ไกลๆพี่อยากอยู่กับครีมแค่สองคน แต่เจ้าภาพยังไม่เป่าเค้กเลยค่ะ คณสนันยกมือลูบแก้มคนรักปลอบไปในตัว รออีกหน่อยนะคะ ค่อยกลับ ภคภัทรกรอกตาไปมา มันแค่หาเรื่องอยากอวดผู้หญิงของมันมากกว่า ไม่ได้สนใจเรื่องวันเกิดหาเหวอะไรหรอก ปีก่อนๆมันยังหมกตัวอยู่แต่คลับบาร์ มันน่ะโตเป็นควายขนาดนั้นแล้ว ไม่เป่าเค้กหรอกนะคณสนันตีเบาๆที่ต้นแขนแกร่ง นั่นน้องพี่พัดนะคะ ทำอย่างกับเราไม่รู้ว่ามันกำลังแกล้งพี่อยู่ ภคภัทรรู้ดีว่ามันเคืองที่เขาไม่ยอมให้มันตามไปหาน้องที่ญี่ปุ่น เพราะถ้ามันไปเขาก็จะอดไง ตอนนั้นมันไม่มีคนรัก มันไม่เข้าใจหรอกว่า ความคิดถึงมันทรมานมากแค่ไหน ไม่ต้องมาหัวเราะเลย ชายหนุ่มบีบปลายจมูกด้วยความหมั่นเคี้ยว สรุปแล้ว นี่อยู่ข้างมันเหรอ โธ่พี่พัดไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ คณสนันแสนจะอ่อนใจให้กับคนตัวโตที่ชอบงอน ไม่ใช่ว่าเธอไม่รู้ว่าภวัตหาเรื่องปั่นหัวคนเป็นพี่ แต่ถึงยังไงวันนี้ก็เป็นวันสำคัญ และเธอก็รักภวัตไม่น้อยไปกว่าคนข้างๆ เพียงแค่ความรักที่มีให้มันคนละรูปแบบกัน งั้นเอาแบบนี้ดีไหมคะ พี่พัดก็ถือเค้กไปให้พี่พามเป่าเลย เธอเสนอความคิด และมันก็ทำให้โหนกแก้มของอีกฝ่ายระระเรื่อขึ้น ถ้าพี่พามเป่าเค้กเสร็จ ครีมให้ของขวัญ เราก็จะได้กลับห้องกันไงคะ คณสนันลุ้นอยู่ไม่น้อยกับข้อเสนอของตัวเอง ไม่ใช่แค่ภวัตหรอกนะ ที่ชอบแกล้งพี่ชายตัวเอง แต่เธอเองก็ชอบเห็นโมเมนต์ระหว่างพี่ชายกับน้องชายเหมือนกัน หลังจากที่เธอพูดจบ เขาก็ลุกขึ้นและเดินหายไปเลย กลับมาอีกที พร้อมเค้กแล้วก็เทียนหนึ่งเล่มที่ปักอยู่ตรงกลาง เป่าเร็วๆสิวะ มึงอย่าลีลา อะไรของมึงครับพี่ มีความสุขมากๆแล้วกัน กูละเกลียดคำอวยพรของมึงจริงๆไอ้พัด ทันทีที่แสงไฟจากเทียนดับลง คณสนันรู้เลยว่า ต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เลยรีบหยิบของขวัญให้กับพี่ชาย พร้อมทั้งหันไปพูดคุยกับสาวของภวัตอยู่ไม่กี่คำ จากนั้นเธอก็โดนลากกลับมาบ้าน พี่ภัทร คณะสนันหนีบขาเข้าหากัน เมื่อชายหนุ่มเลื่อนมือเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ เธอพยายามเก็บกลั้นอารมณ์วาบวิวด้วยการขบริมฝีปากร่าง ดวงตากลมโตเบิกกว้างเล็กน้อย ในขณะเดียวกันพวงแก้มอิ่มกลับแดงระเรื่อขึ้นอย่างน่ารัก เจ้าตัวใช้ฝ่ามือน้อยๆดันอกเอาไว้ก่อนที่เขาจะโน้มตัวลงไป นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอปลนเปลือให้กับเขา ของแบบนี้มันเรียนรู้ได้แล้วก็ผลัดกันสร้างความสุขให้กับเขาบ้าง พอก่อนครีมเดี๋ยวเสร็จ เจ้าของไร่แสงอรุณลูบศีรษะถุยด้วยรูปเบาๆก่อนจะเอ่ยเสียงพร่าเตือนเอาไว้ก่อน กลัวว่าคณะสนันจะจัดการจนเพลินโลรีดพิษทุกหยาดหยดเสียก่อน หญิงสาวระบายยิ้ม จากนั้นยืดตัวลุกขึ้นพร้อมกับใช้แขนคล้องคอคนรัก ก็ชอบมายั่วกันแบบนี้ ภคภัทรส่ายหน้าอย่างทรมานไม่น้อยกับการถูกปลุกเร้า คอยดูเถอะ เดี๋ยวจะเอาให้ร้องไม่ออกเลย แน่ใจนะคะว่าจะไม่ให้ร้อง เธอกระซิบอย่างยั่วเย้า ถ้าไม่ร้องขึ้นมาจริงๆ คือไม่รู้สึกนะพี่ภัทรนั่นก็แปลว่า ครีม ชายหนุ่มกดเสียงต่ำ คำพูดของเธอเมื่อครู่ไม่ต่างอะไรจากการท้าทาย คณสนันหัวเราะชอบใจไม่นึกเขินอายกับเรื่องแสดงความรักผ่านเซ็กกับภคภัทร เธอชอบที่เขาใช้ถ้อยคำพวกนี้ระหว่างการเล้าโลมมันเพิ่มอรรถรสแบบฉบับที่เรียกได้ว่าให้เลือดพุ่งพล่านมากกว่าเก่า พี่ภัทรขา ไม่ว่าเปล่าแต่เลื่อนมือไปวางทาบอกแกร่ง ใจเย็นสิที่รักพี่ขอสิบวิ ภคภัทรร้องห้าม ความจริงตอนนี้ตัวสั่นระริกอยากจะโดนควบแทบแย่ รีบเอี้ยวตัวไปคว้ากระเป๋าเงิน แต่ยังไม่ทันที่จะได้เปิด ก็ถูกมือเล็กช่วงชิงไปเสียก่อน ไม่ต้องใช้ค่ะ บทรักดำเนินไปอย่างเร่าร้อน ชายหนุ่มถึงกับคำรามในลำคอ ครีม เขาครางเสียงแผ่วเบาก่อนจะจูบที่ข้างแก้มนวล จำไม่ได้แล้วว่าเอ่ยเรียกชื่อเมียรักไปกี่รอบแล้ว ที่เธออนุญาต มันแปลความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ยังไงครีม พร้อมแล้วเหรอ พร้อมแล้วสิคะ หญิงสาวระบายยิ้มเต็มวงหน้างามพลิกตัวนอนกอดชายหนุ่มที่ยังดูมึนงงไม่น้อย ครีมน่ะไม่อยากให้พี่ภัทรรอแล้ว ตลอดเวลาที่คบหากันภคภัทรรักษาสัญญาที่เคยพูดเอาไว้อย่างไม่มีบิดพลิ้ว กรอบป้องกันหัวใจของเธอค่อยๆละลายจนหมด ความสม่ำเสมอที่ชายหนุ่มมีให้กันนั้น มันทำให้เธอมั่นใจแล้วว่า เราพร้อมที่จะจับมือแล้วใช้ชีวิตไปด้วยกันจนสุดปลายทาง พี่รักครีม ภคภัทรดึงมือบอบบางมาแนบแก้ม ในตาคมพล่างพลาวเต็มไปด้วยความรัก ขอบคุณนะที่ไว้ใจพี่ คณสนันดึงมือออกจากการเกาะกลุ่ม เปลี่ยนเป็นฝ่ายประคองใบหน้าคมแล้วเอ่ยเสียงหวาน ครีมก็รักพี่ภัทรเหมือนกันค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องสานรอยรักเป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนิยายเรื่องนี้นะคะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ได้ดราม่าหนักหน่วงอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะตอนจบนี้ก็อาจจะสั้นไปสักเล็กน้อยนะคะทุกคนเพราะว่าฉาก เอ็น ซี ตอนท้ายๆเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะเราก็พยายามอ่านเท่าที่จะอ่านได้นะคะอาจจะตัดบางฉากออกไปแล้วก็ อ่านได้เท่าที่ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะคะแล้วก็ใครที่รอรวมตอนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้คนฟังก็อาจจะหดหายไปบ้างเราก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างมาอ่านสักเท่าไหร่ด้วยนะคะทุกคนแต่ก็จะพยายามมาลงให้สม่ำเสมอเหมือนแต่ก่อนนะคะส่วนเรื่องต่อไปที่จะอ่านก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าทางนักเขียนจะส่งเรื่องไหนมาให้อ่านนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปหรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนยังไงก็เจอกันเรื่องหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ